สบายดีพี่น้องปองไปเอฟซีเนาะเอฟซีเก่าหรือหม่พอกับเปอาไม่สายด่วนคือเก่าหลังจากห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ยเ้อนเศตษฐกิจบดีพี่น้องเมนนี่ในมิได้กุ้งเครื่องซุกเครื่งดิบเนองกุ้งเครื่องซุกครื่องดิบหนุ่มมหม่น่มหนุนมหม่มยา่มหนุ่ เช้าชามื่อวันศุกร์วันที่สบเนาะก่อนไปนการสิบสิบม,มา้เบอุกุทุกคนเ้อกุ้งไล่เชืยพี่น้องเอ้ย,ย,ยห่วยสุกออกเบอร์ผมก็มเชืต้งห้อมัน

อันนี้กุ้งเงียาวบ้านฉัมื่อกี้ใส่เดินนี่เด้อกุ้งเงียาวงลอยแถมาเลยพี่น้องเอาเพื่อพีเพื่อน้องเพื่อเจ้าเพื่อคอยสักแกมต้องกันพี่น้องมีหน่อยกินอีมีลายกินเบิดยกอื bánh ăn nước hoa cục ừ <laughs> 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 Ou akot nou. บอรขากันบอกรใหม่ับแจคสพูดเออพี่น้องครับใหม่ Mm. Na kaffi nó. เราจะไปซื้อห้อยแข่งไงเราจะไปซื้อห้อยแข่งไงบ่มี่เราจะได้ห้อยแข่งเหลือจับตัวไงใส่ไงแบบ10 10s 12งวยต่อโลบ่หมาห้อยบ่หมา อ่ะสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อนน้องสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยพี่น้องด้วยบาย,บายขอขอบใจ